ชมพู่ อารยาเคลียร์ชัดหลังลือสนั่นอิ่มตัวคาน หลังกลับจากงานพรมแดงเมืองคาน สองพันยี่สิบห้า ที่เรียกเสียงฮือฮาจากลุคสุดปังระดับโลกชมพู่ อารยาเอฮาเกตซูเปอร์สตาร์คุณแม่ลูกสามออกมาเคลียร์ประเด็นข่าวลือว่าเริ่มอิ่มตัวกับการไปร่วมงานทุกปี โดยเจ้าตัวยืนยันว่ายังไม่ได้รู้สึกว่าอิ่มหรือไม่อิ่มคำถามคือทำแล้วยังมีความสุขอยู่ไหมคำตอบคือยังมีความสุขอยู่และถ้ามองในแง่ธุรกิจก็ยังตอบโจทย์ในภาพรวมอยู่ดังนั้นยังไม่มีเหตุผลที่จะวางเว้นแต่ว่าในวันหนึ่งจะไม่มีความสุขแล้ว ชมพู่ยังบอกอีกว่าการไปคานกลายเป็นเหมือนประเพณีส่วนตัวประจำปีที่ผลักดันให้เธอ keep up ตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในแต่ละปีพร้อมยอมรับว่าทุกปีมีอุปสรรคเบื้องหลังมากมายโดยเฉพาะเรื่องเวลาและค่าใช้จ่ายที่สูงมากการพักอยู่เฉยๆก็ยังมีค่าใช้จ่ายคานเป็นโปรเจกต์ที่แพงสุดท้ายแม่ก็ทิ้งท้ายว่าหากไม่มีอุปสรรคอะไรปีหน้าก็พร้อมจัดเต็มเหมือนเดิมแน่นอน